เอาไปทำไมไปตรงนั้นทำไมพี่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่บึงหนองบอนนะคะ คือวันนี้ก็อยากจะออกมาออกกำลังกาย แต่ว่าอยากได้ feel <laughs> แล้วใครพาอยู่
เดี๋ยว
อยากได้ feel แบบว่ากลางแจ้งนิดนึง แต่ว่าไม่อยากร้อน ก็คือเนี่ยเราอยู่ใต้ร่มไม้นะทุกคน แล้วก็ออกมาคายักกัน
เขามี2รอบก็คือเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 ครึ่งและอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณบ่าย 3 โมงจนถึง 5 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ
มันไม่ได้ร้อนมากนะ เพราะว่าเราสามารถเนี่ยขับไปริมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ใต้ร่มไม้ ถ้าใครสนใจนะ แนะนำว่าเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน CSTD นะคะ CSTD Smart Member ก็คือสามารถเข้าไปเลือกได้เลยว่าจะเล่นสนามกีฬาของกรุงเทพที่ไหนบ้าง คือเขาอยู่ใน record เยอะมาก
ตอนแรกตกใจแล้วว่าไอ้ที่พายอยู่อะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นที่แบบ fitness ชั่วโมงละ10 บาทอะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเนี่ยเขาก็จะมีพวกเรือใบ SUP board นะครับ
แล้วก็จักรยานด้วยก็คือฟรีรอบละ1ชั่วโมง แต่จริงๆถ้าเราเกินเราก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ แล้วยิ่งเรามาระหว่างวันแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ทุกคนดูบรรยากาศข้างหน้าเรา
คือเราสามารถพายไปได้สุดนู่นเลยอะ
เห็นว่า แต่ว่าเขาจะมีทุ่นนะทุกคน คือถ้าเห็นทุ่นสีขาวทางด้านนู้น แล้วก็ทางประตูน้ำด้านนู้นฮัลโหล
ฮัลโหล
<laughs> แล้วก็ตรงใต้สะพานด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวไปให้ดูเลยพิมพ์จะถ่ายดูอีกที ก็คือมันจะมีทุ่นก็คือกั้นไว้ห้ามเกินอาณาเขตนั้น
อ๋อใครมาบึงหนองบอนเนี่ยเราก็จะวิ่งรอบๆบึงหนองบอนเนี่ยมาแพนไปทางซ้ายเราก็จะวิ่งรอบๆนี้แหละนะครับถ้าใครวิ่งสุดแล้วเนี่ยก็จะมาเจอสะพานข้างหลังนี้
ใช่
ไปสะพานเลยพี่สะพาน สะพาน
นี่สะพานไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีการ์ดมีเจ้าหน้าที่คอยดูเราอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พร้อมกับก่อนที่เราจะเล่นเนี่ย เราเลือกประเภทเรือนะ แล้วก็จะมีคุณครูครูฝึกมาสอนเราเลยบนบกก่อนนะคะ วิธีการเล่น
ครูเขาไปสอนในน้ำเลยเหรอ
แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเราไม่ได้เล่นบนทะเลหรือว่าอะไร มันก็จะคลื่นลมอะไรมันก็จะไม่แรงมากพิมว่ามันโอเคมากเลยอะที่เราจะมาเล่นนะคะ
วิตัวอะไรอ่ะ
หุ้ย
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัดที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับ
อย่าใกล้มากอย่าใกล้มากตื่นเต้นเดี๋ยวมีน้องๆกระโดด
<laughs> ฉันโดน
เดี๋ยวมีน้องๆกระโดด
ใบไม้ไปแล้ว
นี่ไงน้องๆบินอยู่ทุกคนเห็นไหม
เมีย ไปตรงไป ตรงไป เมียจะออกไปกลางแดดทำไมคะ
ฝั่งนู้นก็สวยเนาะ
พาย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 ชนแล้วพิมพ์ชนแล้ว ถอยพิมพ์ถอย ไป เอาไปทำไมไปตรงนั้นทำไมพิมพ์ไปทำไมอ่ะนั่นตัวอะไรอ่ะพิมพ์ ตัวอะไรตรงนั้นตัวอะไรพิมพ์
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ไงคายักเธอ
โอ้ย
ฮะ
เมื่อยตัวไปหมด
ใครพายใครพาย
ใช้พลังงานเยอะมากเลยช่วงเนี้ย
โอ้ โอ้ไฟฟ้าเว้ย
งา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 
ไฟฟ้าไม่ธรรมดา ของมันดีจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห
ได้มาใหม่ๆนี่ก็แย่งกันนอนเลยนะ
เราอยากได้ไฟฟ้ามาตั้งนานแล้วเพราะว่ามัน adjust ได้หลายระดับนะครับคือไอตัวที่ผมนั่งเนี่ยมันเป็นโซฟา2ที่นั่งซึ่งตัวเนี้ยใช้มานาน10กว่าปีแล้วคือหนังแบบอย่างย่นนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะชอบมากนะนั่งสบายมากเราไม่เคยดูหนังจบเลยเว้ยหลับตลอด
มันสบายจัด
มันก็เก่าลงตามเวลานั่นแหละอันเนี้ยมันเป็น manual ส่วนอันเนี้ยมันเป็นไฟฟ้าผมอ่ะอยากได้ตัวที่มันนั่งเดี่ยวๆเวลานั่งกับพิมพ์ทำงานผมหลับแล้วแบบพิมพ์ลุกไปผมตื่นอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยจะเป็นส่วนตัวเท่าไหร่เวลาจะนอนจะนั่งดูหนังจะนั่งดูทีวีหรือว่าจะนั่งทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะแบบ
แยกไปเลย
แยกมาเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะปรับได้หลายอิริยาบถมากนะครับ
นี่ปรับให้ดู
นะคือเอากี่เดี๋ยวหุบเข้าไปก่อนหุบไปก่อนแมนนวลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ดึงสลักปุ๊บมันขึ้นมาเลยผิดกับไฟฟ้าเนี่ย
อยากจะเอาขาขึ้นมาหน่อยเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันกดทับกับยกขาขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ก็นั่งทำงานต่อได้ฟิลอยากดูหนังแล้วก็เอนลงไปหน่อยดูหนังอยากนอนเอาเอนลงไปอีกเยอะๆก็นอนได้เลยอันนี้
มันดีมากแล้วก็มี USB สามารถที่จะเสียบชาร์จตัวโทรศัพท์ได้นะครับ
จริงๆแล้วโซฟาสวยๆที่พิมพ์ imagine ว่าอยากจะมาตกแต่งห้องเราก็คือเป็นโซฟาสีขาวแล้วก็เป็นสไตล์ modern หน่อยแล้วก็จะเหมือนแบบเป็นตัว L ซึ่งสามารถรับแขกได้นั่งกันได้หลายๆคนแล้วเราสามารถนอนได้ด้วยแต่ตอนหลังๆอ่ะเราดูทีวีเสร็จเราก็จะง่วงง่วงเสร็จเรานอนบนนี้มันก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยถูกสุขลักษณะพิมพ์ก็เลยคิดว่าเราเอาเป็น daybed ไหมจะได้ดึงออกมาแล้วพอแบบเธอง่วงเธอก็นอนได้เลยจะได้แบบเป็นนอนราบจะได้รู้สึกว่าเอ้ยตื่นมาแล้วมันไม่เมื่อยตัวแต่ปรากฏว่าเอ้ยมันไม่ตอบโจทย์พีเพราะว่าเขาอะชินกับการนั่งเก้าอี้ recliner เพราะว่ามัน support ตรงคอ
โซฟาที่ modern หน่อยเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ครึ่งหลังไอ้ที่พิงหลังของเขาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ครึ่งหลังผมไม่ชอบผมว่าเวลาแบบว่าดูหนังอะผมชอบที่แบบมีอะไรมาหนุนคอเวลาเรานั่ง
แต่จริง
relax หรือว่าแบบมาทำงานนิดๆหน่อยๆเงี้ยก็แบบอ่ะอยากจะเอาหัวพิงตรงที่ headrest ตรงนี้นะครับผมไปลองมาหลายตัวมาก
<laughs> จริง
แล้วก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว
ลองหลายตัวหลายแบรนด์มาก
headrest ของเขาอ่ะมันนูนขึ้นมาพอมันนูนขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่ด้านในของเขาเนี่ย
ฟู
มันค่อนข้างที่จะ firm เวลาหัวพิงลงไปเนี่ยมันก็ไม่ยุบ
ใช่มันจะ support แน่นๆตรงนี้ทำให้เราไม่เมื่อยคอ คือเราอะสรุปมีบทสรุปกันมาว่าโอเค ถ้าพิมพ์จะเอา modern style โซฟาก็ไปจัดอีกห้องหนึ่งแต่ห้องเนี้ยจะเป็นห้องส่วนตัวเป็น home office ของเรา
ใช่
ซึ่งเราอยากได้เก้าอี้ที่มันเป็นแบบส่วนตัวนอนได้ดูหนังได้ทำงานได้ แล้วก็แยกชิ้นกัน
คืออยากจะให้ทุกๆคนไปลองนั่งดูว่ามันแตกต่างจากโซฟาที่มีความทันสมัยมีความ modern อย่างไรบ้างนะครับ ของแบรนด์ Future Living เนี่ยเป็นข้อต่อเหล็กนะครับ แล้วก็โครงสร้างเป็นไม้ยางแท้ ซึ่งรับประกัน 5 ปีเลยทีเดียวนะเราก็แบบ5 ปีแบบก็น่าจะใช้คุ้มนะ
สบายใจ
คือถ้าเกิน 5 ปีก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วแหละ
แล้วตัวเก้าอี้เนี่ยเขาก็บุใยสังเคราะห์แบบเกรดคุณภาพดีมากนะคะ เป็นหนังอิตาลีเกรดคุณภาพเลย
ใช่เมจิกสีเขียว
ว้าย ว้าย
นี่ ท่านผู้ชม
โหออก
นี่ครับ นะเป็นไงล่ะ
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรับน้ำหนักได้เยอะนะ 200 กิโลกรัมมามามา
ไหนไปนั่งดูดิ ไปนั่งดิ อ่ะเอาแค่นี้พอแล้ว
firm firm
ส่วนสี recliner ของ Future Living เนี่ยก็มีให้เลือกอยู่ 6 สีด้วยกันนะครับไปเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับว่าสีไหนเหมาะกับบ้านคุณอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนราคาของ recliner ของ Future Living เริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาท
เก้าอี้ recliner รุ่นนี้นะคะ มีชื่อว่า Extra Juliet Nordic Grey Electric นะคะ มีทั้งหมด 4 แบบก็คือแบบ 1 ที่นั่ง 2 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง แล้วก็ 4 ที่นั่งนะคะ
ใครกำลังมองหาเก้าอี้นั่งสบายๆนะครับ ไปลอง recliner ของ Future Living ดูนะครับ รับประกัน 5 ปี แล้วก็ทำความสะอาดง่าย เครื่องดูดฝุ่นใช้ผ้าเช็ดเมื่อกี้เมจิกขีดยาวๆ ออกอย่างง่ายดายนะครับ เสียวๆเหมือนกันเดี๋ยวเมื่อกี้นี้แบบจะออกเปล่าวะเท่าที่เราใช้มาเนี่ยประมาณสักเกือบ 2 อาทิตย์ ก็ผมก็เนี่ยกดเปิดปิดเนี่ย
อืม
คือเราลองใช้เนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันคุณภาพมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ description ด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครใส่โค้ด Crew Journey รับไปเลย
ก็จะ
หมอนอิง
อิงผ้าลินินสีครีม1ใบค่ะ
ขอบคุณ Recliner จาก Future Living
Recliner ต้อง Future Living ใครมา Recliner จะกลับไปแบบเก่าไม่ได้แล้วนะ คึกคักมากเลยอ่ะ Christmas Market คือร้านนี้เราเล็งไว้ตั้งหลายรอบแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ emsphere นะคะ
แล้วทำไมเธอมีน้ำเยอะแยะ
ไม่ให้เจ้ ก็น้ำสุกิยากิ
แล้วทำไมมีน้ำสองอันนะอุ้ยนี่น้ำร้อน
ผสมมัน จะได้ไม่เข้มข้นไง
อ๋อโอเคโอเค โอเค I see
นี่ของพี่มีกรรมวิธีก็คือมันจะกินได้หลายแบบ แบบสุกิยากิที่แห้งก็คือที่รัก นี่จะบอกมาดูกรรมวิธีก็คือเราอุ่นกระทะใช่ป่ะ แล้วเราก็ใส่ มันหมู
ใส่มันหมูเข้าไป
เสร็จแล้วเราก็เทน้ำสุกี้เนี่ยไปนิดหน่อย แล้วเราก็เอาเนื้อลงไปคลุกเลย คือมันจะแตกต่างจากที่เราเคยกินที่เป็นน้ำเยอะๆ เราก็ใส่เป็นน้ำสุกี้เยอะๆแบบเออล้นๆใช่ไหมอันนั้นก็คือจุ่มเป็นชาบู แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนแบบทำให้มันมีความกริ้วไหม้แล้วก็ผสมกับกลิ่นของน้ำสุกี้ ไปนะ นำเนื้อ หวานเค็มกลมกล่อม เนื้อแน่น ยกเลย
เดี๋ยวเราต้องรอของหวานก่อนมีของหวาน
แบบเหมือนจะหลับแล้วนะ
ปิดท้าย ง่วงกันสองคนเนี่ยโอ้มีสีทองด้วยอ่ะ
ชาเขียวห่อทอง แล้วเดี๋ยวจะไปกินมัทฉะต่อด้วยนะ
สตรอเบอรี่
อร่อย
เดี๋ยวเราจะไปอีกชาเขียวหนึ่ง ไปเล่นกับเขาหน่อยเหรอ
พี่หลางไม่เอา
นะไปเล่นกับเขาหน่อย
จะเอ๋
ตอนนี้เราจะกินชาเขียวร้านนี้ เดอะมัทฉะเกียวโตเป็นชาเขียวต้นตำรับร้านแรกจาก เกียวโตโตเกียว
โตเกียว
นี่เขาก็มีพิธีของเขานะ100% ออร์แกนิกมัทฉะ เดอะมัทฉะ โตเกียวเนี่ย
มันมาจากอูจิเลยนะ
เธอจำอูจิไอติม10 รสได้เปล่า 10ระดับ
มันเดินทางมาไกลใช่ เออ
อร่อยอันนั้นน่ะรู้เลยแต่จริงๆฉันอาจจะอินกับมัทฉะลาเต้มากกว่านะ มันจะแบบมีนมอ่ะอันนี้ก็จะดูแบบ
เกียว
ออร์แกนิกโอ้ยอยากได้อันเนี้ย
เออตั้งแต่ปีที่แล้วอะอยากได้อันนี้
ศรีราชา volcano
อันนี้น่าโดนนะผิดหวังค่ะ
มันไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดแต่ว่า
มันทำเหมือนไฟลุก
after taste มันเผ็ดเว้ย
มันต้องทำแบบเผ็ดแบบ international อ่ะ baby มันไม่ได้เผ็ดหม่าล่าแบบที่เรากิน
after taste มันเผ็ด
<laughs> ก็เผ็ดนะ ค่อยๆเผ็ดนะอ๋อเผ็ดนะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs>